Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้เตรียมตัวพบกับผลงานที่แฟนๆต่างเฝ้ารอกับภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสภาค 2 ครับ หลังจากที่ครองรักกันมาอย่างหวานชื่นจนตายจากกันเมื่อครั้งสมัยอยุธยา พี่หมื่นและแม่หญิงการะเกดครับก็ได้กลับมาเกิดใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในภาค 2 นี้เป็นเรื่องราวของภพหรือว่าพี่หมื่นที่กลับชาติมาเกิดเป็นนายช่างหนุ่มผู้มีเสน่ห์และได้พบกับเกสรหญิงที่พบเจอในฝันมาตลอด เขาเชื่อหมดใจว่าเธอเนี่ยคือคู่บุพเพสันนิวาสแต่เกสรหรือแม่หญิงการะเกดที่กลับชาติมาเกิด เธอเนี่ยกลับไม่เชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาสครับแถมยังไม่ชอบขี้หน้าภพอีกด้วย แต่ดันไปสนใจเมทัศน์ที่รับบทโดยไอซ์พริษฐ์ชายหนุ่มหน้าฝรั่งที่ย้อนเวลามาเหมือนแม่การะเกดและชอบใช้คำพูดแปลกๆเหมือนในสมุดบันทึกโบราณของคุณหญิงการะเกดที่เพิ่งถูกค้นพบ ขณะที่เรื่องรักยังไม่คลี่คลายก็ดันมีเรื่องวุ่นวายให้ภพและเกสรและเมทัศน์เนี่ยต้องไปพัวพันกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของบ้านเมือง พวกเขาจะรักษาประวัติศาสตร์ให้เป็นเช่นเดิมได้หรือเปล่า ความรักของทั้งคู่จะจบลงยังไงเตรียมชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้เลยครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.